สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ จะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ เซียนสกลให้มาต่องวดค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมากะปังอยู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ส่วนมากเลยค่ะ รัฐบาลไทยไม่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม ว่านานๆทีมาทีเนาะค่ะเนาะ กะพอไปได้อยู่ค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณนะคะสำหรับแนวทางค่ะ เซียนสกลคนหนองหานที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะ จินตนาก็ได้มาวางให้พี่ให้น้องให้เบิ่งเป็นประจำเนาะค่ะ เป็นประจำเลยทุกงวดทุกงวดค่ะคุณผู้ชมนะคะ ลาวพัฒนาก็จันทร์พุธศุกร์ก็ได้มาทุกงวดเหมือนกันค่ะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้หมานขอให้ปังค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้จินตนามาหาอากาศเย็นๆค่ะ อยู่บ้านเปิดแอร์ค่ะคุณผู้ชม มันร้อนคักค่ะ อ้าวค่ะคุณผู้ชม อ้าวแฮง เบิ่งฟ้าค่ะ ดูฟ้าไม่มี เอิ้นว่าหยังอะ บ่มีดาวจักดวงแหมค่ะคุณผู้ชม ดาวสักดวงเดียวก็ไม่มี ทั้งๆที่เพิ่งออกพรรษาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยกะบุญกฐินแล้วก็แม่นลอยกระทงค่ะคุณผู้ชม เกี่ยวข้าวดอเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ฝนก็สิตกมาอีกว่าซั่น 20 21 ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม มื้อวานก็ตกมาแล้วเนาะค่ะ หนองบัวลำภูฝนตกเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ในเมืองค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าหม่องอื่นจินตนาบ่รู้ค่ะ แต่ในเมืองตกตอนเย็นเมื่อวานค่ะ แล้วก็ค่ะ มื้อนี้แดดประมาณว่าแดดจ้าบ้างนะคะ แดดอ่อนบ้างนะคะ สลับกันไปค่ะ แล้วก็พอตกแลงมามันก็ร้อนก็อ้าวค่ะคุณผู้ชม อากาศอบอ้าว ชนิดที่ว่าเหงื่อไหล แล้วก็เสียงก็จะเป็นหวัดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม สุขภาพแฮงบ่ดีอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม ก็มาเจออากาศแปรปรวนกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยค่ะ เปิดแอร์ก็หนาว พอปิดก็ร้อน เอาจะเอาจั่งใดดี จินตนาก็เลยออกมาค่ะ ออกมาหารับลมธรรมชาติ อยู่ตรงหน้าสมเด็จพระนเรศวรค่ะคุณผู้ชม สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงที่ศาลสมเด็จค่ะ ผู้คนก็มาไหว้ค่ะคุณผู้ชม ยามมื้อแลงยามค่ำเนาะ ผู้คนบ่ขาดสายค่ะ จินตนายังบ่ทันได้ย่างลงไปค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมคะ แนวทางของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เป็นจั่งใดจั่งไปเบิ่งกันค่ะ จินตนาจะเอาขึ้นเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชม เว้าซื่อๆ ก็บ่เห็นคือเก่า เดี๋ยวจะเอาเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ ของงวดที่ผ่านมาแล้วก็งวดก่อนๆ เนาะค่ะ ว่าแนวทางเพิ่นปังส่ำใดเนาะค่ะ ตัววิ่งเพิ่นปังบ่ซี้นะ ตัวเด่นเพิ่นจับคู่ให้ปังบ่จั่งซี้ค่ะ ก็จั่งไปเบิ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ไปดูด้วยกันค่ะ ไม่มองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นค่ะ คุณผู้ชม แนวทางก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ แต่ว่าก็เข้ามากกว่าหลุดค่ะ จินตนาก็ได้เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นประจำทางช่องจินตนา Channel ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ค่ะ แชร์คลิปที่จินตนาลงไป ให้คนนั้นคนนี้ได้เบิ่งกันนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ค่ะ ช่วงนี้คนติดตามน้อยค่ะ เพราะว่าจินตนาบ่ค่อยลงแนวทางค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหาหมอคักๆ มันก็เมื่อยนะคะคุณผู้ชม บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เมื่อยชนิดที่แบบไม่อยากได้อะไรเลยพู้นล่ะค่ะ เมื่อยจิตเมื่อยใจนำ เมื่อยสุขภาพ สุขภาพไม่ดีมันกระทบกับจิตใจเราด้วยค่ะ เพราะว่าก็พยายามที่จะเฮ็ดให้มันสดชื่นแจ่มใส เพื่อลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่ง จะได้หมานได้ปังกันเนาะค่ะ แต่ว่ามันบางครั้งมันก็ฝืนไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ฝืนธรรมชาติ ฝืนความจริงมันฝืนไม่ได้นะคะ จินตนาก็เลย เอาเป็นงดลดลงบ้างนะคะ งดบ้าง อันไหนลงทันก็ลง อันไหนลงไม่ทันก็บ่ได้ลงค่ะ จินตนาก็เลยช้า ทั้งช้าทั้งหลายอย่างค่ะ ลงไม่ครบก็มีค่ะคุณผู้ชม อย่างเช่นของคนสกุลจันทร์ คนตระกูลแสนสุขนะคะ ที่เพิ่นให้แนวทางวิ่งเงินล้านมานะคะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้า จินตนาก็บ่ได้ลงเนาะค่ะ บ่ได้ลงหลายคลิปอยู่ค่ะคุณผู้ชม มีแต่ของแม่สว่างกับของแม่สาวอุดรที่ได้ลงเนาะค่ะ นอกนั้นของคุณเอกชัย ของไผสิก็บ่ได้ลงค่ะคุณผู้ชม มันท้อค่ะ ตอนนี้ก็หูอื้ออยู่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสระผมแล้วน้ำเข้าหูนิดนึง ก็เป็นพิษเป็นภัยขึ้นนะ คือหยังนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันพุธนี้ก็ต้องรอรับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล จินตนาก็ต้องไปขอนแก่นอีกเนาะค่ะ อันนี้เว้าสู่คุณผู้ชมฟังว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร คือจั่งสิโศกเศร้าเหงาหงอยแท้ คือสิเบิดอารมณ์ คือสิบ่อยาก ถึงกับขนาดบ่อยากลงแนวทางปานนั้นจั่งซี้เนาะค่ะ จริงๆ แล้วค่ะคุณผู้ชม ความเมื่อยเนาะค่ะ มันบ่อยากลุกอยากตื่นนะคะคุณผู้ชม ขับรถไป ไปฮอดได้บ่ ใจพาไป ไปได้ค่ะ เมื่อใจว่าจะไป ไปได้ แต่ว่าไปกลับมาแล้วเหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะคุณผู้ชม ออกกำลังกายก็บ่ได้ออกคือเก่าค่ะ มัวมานั่งเขียนแนวทาง ดมกลิ่นปากกาเมจิกอยู่เนาะค่ะ ก็เลยมีผลกระทบหลายค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ ที่ลงแนวทางให้บ่ทันเนาะค่ะ เดี๋ยวให้สุขภาพดีขึ้นกว่านี้นะคะ จินตนาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดละค่ะคุณผู้ชม เอาไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม เว้ามาหลายแล้วค่ะ ไปดูแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานกันค่ะ ว่าแนวทางมันสิปังส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เซียนสกลคนหนองหานค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ให้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ตามนี้เลยค่ะ ตัวเลขงามๆ จินตนาเขียนหนักแน่นขนาดงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม หมึกมันใหม่ค่ะ <laughs> เปิดดินสอใหม่ เปิดปากกาเมจิกใหม่ค่ะคุณผู้ชม เน้นย้ำนะคะ ค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งเด่น 9 นะคะ 9 เม็ดเดียวค่ะคุณผู้ชม เกือบเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แต่ 9 ไปเป็นหลักร้อยซะงั้นค่ะ ตามต่อค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มาแค่นี้นะคะเนาะ มีแค่สามคู่เน้นๆ ค่ะ มีคนถามอยู่ค่ะว่าคือเพิ่นคือให้หน่อยแท้ เพิ่นกะว่าบ่ต้องเอาหลายค่ะ ก็คือเข้าเป็นเข้า หลุดเป็นหลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่รู้คือกันว่ามันสิเข้าสิหลุด แต่ว่าให้ไปหลายมันก็บ่เข้าคือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาตัวที่เน้นๆ เลย แต่ว่าก็ 9 ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า 9 ไปเป็นหลักร้อยค่ะ ก็เข้าคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ถือว่าเข้าอยู่หลักร้อยบนนะคะคุณผู้ชม กลับด้วยเพิ่นว่านะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม มาดูงวดนี้ค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ วิ่ง 8 กับ 9 บนล่างค่ะคุณผู้ชม 8 กับ 9 วินกันกับ 0 3 5 8 9 4 อันนี้หลายคู่แท้ค่ะคุณผู้ชม บัดที่นี้หกคู่เลยนะคะ ให้มาหกคู่เลยค่ะคุณผู้ชม ก็มี 09 89 59 59 จินตนาคือลงสองเทื่อค่ะ มันแม่นบ่เนี่ย ค่ะ เดี๋ยวจินตนาค่อยเบิ่งนะคะคุณผู้ชม คือลง 59 สองเทื่อค่ะ ตัวรองก็มี 80 59 83 มันแม่น 59 อยู่ติ จินตนาคือลงสองเทื่อนะคะ แล้วก็สามตัวมี 489 389 589 แสดงว่าเพิ่นเน้นตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม 89 เนี่ยค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ ที่ผ่านมาก็บ่หลุดค่ะคุณผู้ชม ยังตัววิ่งก็ไม่หลุดเนาะค่ะ ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ ขอให้หมาน ขอให้ปังทุกคนค่ะ ที่เข้ามาดูแนวทาง ทางช่องจินตนา Channel แล้วก็ขอบพระคุณค่ะ สำหรับแนวทางของเซียนสกลเนาะค่ะ ที่ให้มา ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งหมานๆ ปังๆ กันเด้อค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 1 เป็นเศรษฐีกันทุกท่านค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ